สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายกลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ กับอ่าเมียฝรั่งบ้านนอกอีนางเลิกเรียนแล้วค่ะสวัสดีวันวันศุกร์เด้ออีนางก็อัดคลิปวิดีโอวันศุกร์เนาะค่ะนางเลิกเรียนตอนเที่ยงเนาะค่ะวันวันวันศุกร์เลิกเรียนเลิกเรียนเที่ยงแล้วก็มารอรถไฟ เที่ยงห้าสิบหกก็รอรถไฟชั่วโมงหนึ่งนั่นแหละพี่น้องเพราะว่ารถไฟก่อนหน้านี้บ่มีเนาะหน้าอีนางคือเป็นทรงดำๆ <laughs> มันเป็นกระแสงค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้อ่าฝนตก เขาเอิ้นเขาเอิ้นอิหยังวะฝนหิมะตกแล้วก็น้ำน้ำเยอะน้ำนองเจิงไปหมดเลยพี่น้อง อีนางจะมาเล่า ให้ฟัง อ่าอีนางอาจจะบ่บ่ได้ไป ตุตุอ่าบ่แม่นตุรกีสเปน ที่ว่าอีนางกับพ่อใหญ่วางแผนกันว่าเดือนนี้เดือนนี้ประมาณอ่าอาทิตย์สุดท้าย จะเดินทางไปเที่ยวกัน อยู่อ่าสเปนชื่อชื่อเกาะ กรานคันคาคานีวาอิหยังอิหยังนี่แหละอยู่สเปนนั่นล่ะพี่น้องมันมันมันเป็นเกาะเนาะ อยู่นั่นก็จะอากาศอากาศแบบว่าอากาศจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบองศามันก็จะไคแหน่กว่านอร์เวย์ แล้วก็อยู่อยู่นอร์เวย์เขาอ่าเป็นช่วงหยุดอ่าหน้าหนาวพอดีเนาะค่ะเนาะอีนางกับพ่อใหญ่ก็ได้วางแผนกันไปพ่อใหญ่ได้ซื้อตั๋วซื้อตั๋วจองโรงแรมเรียบร้อยแล้วแล้วบัดทีนี้มาเบิ่งพาสปอร์ตอีนางพาสพาสปอร์ตอีนางมีอายุอยู่ได้อีกแค่ห้าเดือนก็จะเบิด เบิดเบิดอายุพาสปอร์ตอีนางจะต้องไปต่อพาสปอร์ตแต่ว่าอ่าอีนางได้ทำการนัดหมายกับกงสุลกับสถานทูตไทยอยู่ในนอร์เวย์แล้วที่จะไปต่อพาสปอร์ตแต่ว่าอีนางได้ต่อพู้นน่ะเดือนอ่า เดือนมีนาอีนางได้ต่อเดือนมีนาเพราะฉะนั้นมันก็เลยบ่ทันแล้วก็ แล้วก็อีนางบ่สามารถที่จะเดินทางออกนอกประเทศได้ เพราะว่าพาสปอร์ตจะเบิดอายุแล้วอีนางอ่าคนที่จะเดินทางออกนอกประเทศ จะต้องมีอายุพาสปอร์ตหกเดือนขึ้นไปเนาะค่ะเนาะในกรณีของอีนาง แค่ห้าเดือนก็จะเบิดอายุก็เลยบ่สามารถที่จะเดินทางได้ ถามว่าอ่าอีนางก็ได้ติดต่อไปทางอ่าสถานสถานเอกอัครราชทูตที่กรุงออสโลเนาะค่ะเนาะว่าคันว่าอีนางมีความประสงค์ที่จะขอต่อพาสปอร์ตแบบฉุกเฉินได้บ่ ผลผล ผลสรุปออกมาก็คือต่อบ่ได้ กรกรณีที่คนจะต่อพาสปอร์ตแบบฉุกเฉินนี่ก็คือจะต้องเป็นกรณีสำคัญแบบเร่งด่วนสำคัญอีหลีบ่แม่นกรณีที่พาสปอร์ตจะเบิดอายุแต่ว่าต้องการไปเที่ยวคืออีนางบ่สามารถที่จะต่อพาสปอร์ตได้เนาะค่ะก็ตอนนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็เอ่อกำลังแบบว่าประสานงานติดต่อกับตำรวจตม.อิหยังของเขานั่นล่ะว่า เออจะเดินทางออกนอกประเทศน่ะสิบมื้อจะไปสเปนพักผ่อนกันแล้วก็จะกลับมาได้บ่จั่งซี้นะพ่อใหญ่เพิ่นกำลังคุยกับตำรวจอยู่ เนาะค่ะคันว่าเอ่ออีนางเดินทางไปบ่ได้อีนางก็จะให้พ่อใหญ่ไปคนเดียวแต่ว่า พ่อใหญ่เพิ่นบ่อยากไปคนเดียวพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นอยากเอาอีนางไปนำหั้นน่ะพี่น้องคะ ความพ่อใหญ่น่ะ แต่มันเสียตรงที่ว่า พ่อใหญ่ได้ซื้อตั๋วเครื่องบินไปแล้วทั้งไปและกลับทั้งของพ่อใหญ่แล้วก็ของอีนาง แล้วก็จองโรง โรง โรงแรมอิหยังไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วบัดทีนี้ มาเบิ่งพาสปอร์ตอีกที เอ้า พาสปอร์ตจะเบิดอายุตอนที่ ตอนที่ อ่า ซื้อตั๋วตอนที่วางแผนกันนั่น ลืม อีนางกับพ่อใหญ่ลืมว่าพาสปอร์ตอีนางสิเบิดอายุเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ แล้วก็อีกอย่างอีนางบ่รู้มาก่อนว่า อ่า บ่สามารถออกนอกประเทศได้คันว่าพาส อ่า อายุพาสปอร์ตต่ำกว่าหกเดือนเนาะค่ะเนาะ อายุพาสปอร์ตต่ำกว่าหกเดือนก็คือว่า อีก อี ต่ำ ต่ำกว่าอีกหกเดือนพาสปอร์ตจะเบิดอายุจั่งซี้น่ะพี่น้อง นึกออกบ่ อืม นั่นแหละ ก็อีนางทำใจไว้แล้วแหละ คันว่าบ่ได้ บ่ได้ไปก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าอีนางอะเสียดายเงิน อีนางอยากให้พ่อใหญ่ไป อย่างน้อยคันว่าอีนางบ่ได้ไปพ่อใหญ่ก็ไป เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเลาก็มีหมู่อยู่นั่น หมู่เขาไปเที่ยวไปพักผ่อนอยู่นั่นอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ คันว่าบ่ไปทั้งสองคนเลยจั่งซี้มันก็จะเสียเงิน ถามว่าเอา เอาเงินคืนมาได้บ่ มันก็ได้คืนมาได้บ่เบิดหรอกพี่น้อง อืม อาจ อาจจะครึ่งครึ่งจั่งซี้น่ะพี่น้อง หรืออาจจะบ่ถึงครึ่งเนาะค่ะเนาะ บ่ มื้อนี้เบิ่งทรงหน้าอีนางคือเป็นดำดำ <laughs> พี่น้องค่ะ โอ้ย มื้อนี้เรียนโอเคอยู่ค่ะ โอ้ย บรรยากาศมื้อนี้บ่ค่อยดี ฝน ฝนเนาะค่ะ นั่งรอรถไฟยาวยาวไปพี่น้อง <laughs> ชั่วโมงหนึ่ง แต่ว่าอีนางให้พ่อใหญ่ออก ขับรถออก ออกมารับอยู่ดาแลแล้ว คันว่าพ่อใหญ่บ่ออกมารับอยู่ดาแลอีนางก็ต้องรอต่อรถ ต่อรถเมล์เข้าบ้านอีกครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะ โอ้ย ลำบากลำบน เสาร์อาทิตย์นี้ตอนแรกว่าสิไปกูนกัน ไปกูนไปแคมปิงกัน เพราะว่าบ่ได้ไป โดนแล้วนะพี่น้อง โดน โดนบ่วะ <laughs> จำบ่ได้ อีนางอยากไปค่ะ คิดว่าอยู่กูน อา อากาศคงจะดี แต่ว่า พ่อใหญ่เพิ่นเครียดกับ อ่า เอกสาร อ่า อีนางนำที่จะ เดินทางไปได้หรือว่าบ่ได้นี่ซะ พี่ พี่น้องค่ะ ก็เลยบ่ได้ไปกันเนาะค่ะ หิวข้าวค่ะ ตั้งแต่เช้าบ่ได้กินหยัง กินหมูไปหน่อยหนึ่ง หมูย่างเมื่อวานนี้ ย่างใส่บา บาร์บีคิว ซอสบาร์บีคิวสำเร็จ โอ้ย แซ่บก็บ่แซ่บ หวานก็หวานพี่น้อง ซอสบาร์บีคิวก็ได้ ซอสบาร์บีคิวมันคือหวานแท้หนิ <laughs> แต่กี้นี่อีนางกับพี่คนไทย อ่า ชวนกันไป จะไปร้านขายของมือสอง อ่า เฟรเทคเนี่ยพี่น้อง เฟรเทค ร้านขายของมือสอง เสื้อผ้ามือสอง รองทงรองเท้ามือสอง พวกของใช้มือสอง ของใช้ในบ้านมือสองจั่งซี้พี่น้อง ของใช้เนาะค่ะ แต่ว่าอีนางเบิ่งเบิ่งแล้วคันว่าย่างไปแล้วก็ย่างกลับมันสิบ่ทัน มันสิบ่ทันเที่ยวรถไฟอีนางหั้นนะ คันว่าอีนางบ่ได้ไป บ่ บ่ได้ไปกับรถเมล์ เอ๊ย บ่ คือคันว่าอีนางบ่ได้เดินทาง รถไฟเที่ยวเที่ยงห้าสิบหก อีนางก็ต้องรอไปบ่ายสองเลยเนาะค่ะเนาะ มันก็จะเสียเวลา หิวข้าวนำ มื้อนี้อีนางสิไปต้ม อ่า ไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกิน นึกอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะ มี มี มีเส้นหมี่แล้วมื้อนี้ มื้อนี้จะกินก๋วยเตี๋ยวใส่ไก่ให้พ่อใหญ่เอาไก่ออกไว้แล้ว ผักก็บ่มีหยังพี่น้อง มีแต่อั่น ผักกะหล่ำ กะหล่ำปลีม่วง กะหล่ำปลีม่วงเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ลูกชายเลาก็มาช่วย มาช่วยเรื่อง อ่า เอกสารพาสปอร์ตอีนางนี่แหละ แต่ว่าก็ ก็ได้ผล ผลสรุปว่า อั่น อีนางอาจจะบ่สามารถเดินทางได้ เพราะว่าพาสปอร์ตจะเบิดอายุเนาะค่ะเนาะ แต่มื้อนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็พยายามติดต่อกับตำรวจ พูดคุยกับตำรวจอยู่เนาะค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้ลูกชายเลาก็มาช่วย อั่น ส่งเอกสาร ยื่นเอกสาร ยื่นเอกสารสมัครงานของอีนาง คือลู ลูกชาย ลูก คือลูกชายเลาช่วย ช่วย ช่วยทุกอย่างเนาะค่ะ ช่วยก็คือ ถามว่าครอบ ครอบครัวสามีที่เรามาแต่งงานกับฝรั่งเฒ่าแล้ว เฒ่าแบบเฒ่าเลย <laughs> เฒ่าเลยน่ะ พี่น้องเฒ่าเลย แล้วลูกหลานเขาก็ใหญ่เบิดแล้ว ถามว่าเขา อ่า ลูกหลานเขาต้อนรับดีบ่ อ่า ยอม ยอมรับเราบ่ ก็ทุกมื้อนี้ก็กล้าพูดได้เต็มปากว่าลูกหลานเขายอมรับเราในระดับหนึ่งเนาะค่ะ ยอมรับเราเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราก็เฮ็ดให้เขาเห็นน่ะค่ะว่าเราบ่ได้มาหลอกพ่อเขา บ่ได้มาหลอก อ่า มาหลอกเอาเงินหรือว่ามาหวังผลประโยชน์อิหยังเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้า แต่ถามว่าอีนางหวังผลประโยชน์บ่ มัน มัน มันก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าหวังผลประโยชน์ตรงนี้ อีนางบ่ได้หมายความว่าอีนาง อีนางหวังเงิน หวังนู่นหวังนี่ อีนางหวังแค่ว่าอีนางได้เฮ็ดงานอยู่เมืองนอก อันนี้ก็คือผลพลอยได้ของอีนางเนาะค่ะเนาะ สิ่งที่อีนางต้องการเนาะค่ะเนาะ แต่คันว่า อ่า อี เอ่อ เลาตายไปแล้วอีนางได้ ได้เงินได้ทองได้ทรัพย์สมบัติเลามันก็เป็นผลพลอยได้ของเราเนาะค่ะเนาะ แต่อีนางก็บ่ได้หวังอิหยังมากมายตรงนั้น เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็บอกตลอดว่าทรัพย์สมบัติเลาลูกเลาจะเป็นคนจัดการ แต่ว่าอีนางก็ได้อยู่ส่วนหนึ่งแต่ก็บ่หลายเนาะค่ะ เพราะว่าอีนางมาแต่งงานกับเลานี่พ่อใหญ่เลาจะเจ็ดสิบสามแล้ว เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามนี่ล่ะพี่น้องได้ผัวเฒ่า <laughs> ได้ผัวเฒ่าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็อยู่นำกันแบบรักกันเนาะค่ะ บ่ บ่ได้ฝืนอยู่ บ่ได้แบบว่า บ่ได้ฝืนอยู่เพื่อที่จะให้ตัวเจ้าของได้เฮ็ดงาน บ่แม่นเนาะค่ะเนาะ อีนางก็รักพ่อใหญ่เนาะค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะดูแลเลาเนาะค่ะเนาะ ถึงแม้ว่าเลาจะ จั่งใดล่ะ ถึงแม้ว่าเลาจะ อ่า ขี้เหนียว <laughs> ขี้เหนียว ขี้งกแหน่เนาะค่ะเนาะ ก็มันเป็นธรรมดาของเลา เลาเป็นคนแบบนี้เนาะค่ะ อืม นั่นล่ะก็มีปัญหากันแหน่ ทะเลาะกันแหน่ เครียดเลาแหน่ จ่มเลาแหน่ ก็ธรรมดาเนาะค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รักเลานั่นแหละพี่น้อง ส่วนพ่อใหญ่ก็พยายามดูแลแล้วก็พยายามหาช่องทางช่วยเหลือเราทุกอย่างเพื่อที่จะให้ ให้เรานี่ดำรงชีวิตอยู่ได้ คันว่าพ่อใหญ่เพิ่นบ่อยู่แล้วจั่งซี้นะพี่น้อง ให้ช่วยเหลือตัวของได้เนาะค่ะ ที่สำคัญเลยก็คือต้องเรียนภาษาให้ได้เนาะค่ะ อีนางก็ ณ ณ ณ ตอนนี้อีนางก็บอกได้บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกว่าอีนางจะอยู่นอร์เวย์ตลอดชีวิตบ่ เพราะว่าคันว่าอีนางบ่มีลูก บ่มีลูกนะอีนางก็ ก็อยากกลับไปอยู่กับพ่อกับแม่เนาะพี่น้อง อยากกลับไปอยู่กับพี่กับน้องอยู่บ้าน อยู่บ้านเกิดของเราจั่งซี้นะ ยามแก่เฒ่านะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังบ่รู้อีกล่ะค่ะว่า เอ่อ พี่น้องทางบ้านคันว่าเบิดแม่เราแล้ว พี่น้อง พี่น้องที่อยู่ทางบ้านเขาจะดูแลเราบ่ยามเราแก่เฒ่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็บอกบ่ได้คือกันพี่น้อง คันว่าเรื่องเงินเรื่องทองมันก็บ่เข้าไผออกไผแม่นบ่ล่ะ คันว่าตอนที่เรายังเฮ็ดงานได้จั่งซี้เขาก็คงอาจจะดีก็ดีกับเราอยู่ แต่คันว่ามื้อใด มื้อใดที่เราเฮ็ดงานแล้ว เฮ็ดงานบ่ได้แล้วก็บ่มีรายได้จั่งซี้น่ะพี่น้อง เบิดแบบเบิดเนื้อเบิดตัวนั่นล่ะพี่น้องคะ เขาจะดูแลเราบ่ อันนี้ก็บ่มั่นใจเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าครอบครัวอีนางอยู่กันมาแบบครอบครัวบ่สมบูรณ์น่ะพี่น้องนึกออกบ่ ตั้งแต่น้อยก็พากันระหกระเหินไปแต่ละที่ไปทางนี้แหน่ไปทางนี้แหน่ ตั้งแต่ยายเสียเนาะค่ะ ก็มีตาคนมีตาที่เป็นเสาหลักอยู่ตอนนั้น สมัยก่อนนี่ตาก็คือบ่ได้สนใจต่างคนต่างเฮ็ดงานต่างคนต่างอยู่น่ะพี่น้อง ก็คือแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปนะพี่น้องนึกออกบ่ เออ ก็เลยบ่ได้มีความรักความผูกพันอิหยังตรงนี้เนาะค่ะเนาะ เฮ้ย เมื่อย <laughs> นั่งรอรถไฟยาวยาวไปพี่น้อง เนาะค่ะ อีนางก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามา อ่า ทั้ง อ่า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาเห็นคลิปอีนาง มาเบิ่งคลิปอีนาง แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ อีนางก็จะพยายามเฮ็ดคลิป เฮ็ดให้ได้ประสบความสำเร็จอย่างน้อยที่ อย่างน้อยคันว่าอีนางได้เงิน ได้เงินเดือนจาก YouTube แล้ว คัน แล้วแต่ว่า อ่า แล้วก็ YouTube พอ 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 พอเรา พอเราเริ่มได้เงินจาก YouTube เราก็จะได้ทุกเดือนทุกเดือน มันขึ้นอยู่กัน มันขึ้นอยู่กับความขยัน ความเอาใจใส่ในการเฮ็ดคลิปลงคลิปเนาะค่ะเนาะ อย่างน้อยน้อยคันว่าอีนางมีเงินเดือนใน YouTube นี่มันก็คือได้ตายตัวพี่น้อง มันได้ตายตัว แต่ว่ามันบ่ มันบ่ มันบ่ได้แบบว่าเท่ากันทุกเดือน แต่ว่ามันได้ มันได้ซุเดือนอยู่แล้วจั่งซี้นะ คันว่าอีนางคิด คันว่าอีนางมีปัญหากับพ่อใหญ่หรือว่าจะต้องได้กลับไปอยู่ไทย อีนางก็จะบ่ลำบากจั่งซี้นะคะพี่น้อง คันว่าเขาบ่ เขาบ่ให้เงินเนาะค่ะเนาะ ฝรั่งมันบ่เข้าไผออกไผดอกพี่น้อง อย่างคนไทยตอนแรกรักกันปานสิกลืนกิน พอเลิกกันมันก็ยังมีความแบบว่าสงสารเอื้อเฟื้อกันแหน่ แต่ว่าฝรั่งบางคนนี่คันว่าตอนรักมันก็รัก แต่คันว่ามันเลิกรักมันก็คือเลิกรัก คือเป็น เป็น เป็นคนละคนกันเลยน่ะพี่น้อง แล้วเรามาอาศัยตาม ตามผัวตามฝรั่งมาอยู่ประเทศเขาจั่งซี้ มันบ่แม่นบ้านเกิดเรา มันบ่แม่นภาษาเราน่ะพี่น้อง มันก็ยากอยู่แล้วคันว่าเขาถิ้มเรา คันว่า คันว่าเขาบ่ช่วยเรา เพราะว่าอยู่เมืองนอกทุกอย่างต้องใช้เงินพี่น้อง บ่มีเงินอยู่บ่ได้เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ โอ้ย มาถึงจุดจุดนี้แล้วก็บ่มีผู้ใดอยากกลับบ้านดอกพี่น้อง บ่มีผู้ใดอยากกลับบ้าน คันว่ายังบ่พร้อม ยังบ่ทันมี ยังบ่ทันมีที่จะ อ่า ดำรงชีวิตต่อไปได้เนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีผู้ใดอยากกลับบ้านดอก นางก็เบิ่งทรงอ้วนอ้วน <laughs> เนาะค่ะ จั่งใดก็คลิปนี้ก็มาทักทายพี่ๆน้องๆเนาะค่ะ มาอัปเดตให้ฟังกัน แต่คันว่า อ่า อีนางกับพ่อใหญ่ได้ ติดต่อตำรวจพูดคุยตกลงกันได้แล้ว คันว่าอีนางได้เดินทางหรือว่าบ่ได้เดินทางเดี๋ยวอีนางจะมาอัปเดตให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ คันว่าอีนางบ่ได้เดินทางในปีนี้ก็บ่บ่เป็นหยังดอกปีหน้าปีต่อไปก็ไปได้อะเนาะค่ะ แต่ว่าอีนางเสียดายเงินที่พ่อใหญ่เพิ่นซื้อตั๋วแล้วก็จองโรงแรมไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็บ่อยากไปคนเดียว เพิ่นคือเพิ่นบ่อยากถิ้มอีนางไว้คนเดียวอยู่นี่น่ะพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็ดี ถามถามว่าเพิ่นดีบ่เพิ่นดี เพิ่นเป็นคนดี นิสัยดี ใจดี แต่ว่าใจดีทั้งนี้ทั้งนั้นเลาบ่ได้ใจดีเรื่องเงินพี่น้องมีคนมา เนาะค่ะ เลาบ่ เลาบ่ได้ใจ ใจดีเรื่องเงินพี่น้อง ก็คือว่า ก็คือสำหรับตัวอีนางเองนี่ก็คือเลา เลาเลี้ยงดู เลาเลี้ยงดูดี แต่ว่าบ่ได้แบบว่าทุ่มเงินให้ เธออยากได้หยัง เธออยากกินอิหยัง ของแพงแพงจั่งซั้น บ่แม่นแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเลา เลาแบบว่า คือเลาวางแผนแล้วก็มุมมอง แล้วคือเลาเป็นคนที่มองอิหยังที่ไกลน่ะพี่น้องนึกออกบ่ เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอีนางมาพูดคุยกันใหม่เนาะค่ะ เดี๋ยวมีคนเข้ามานั่งแล้วเขาจะว่า <laughs> เกรงใจเขาน่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ อั่น ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวฝนเดี๋ยวหิมะ <laughs> คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย <laughs>